ถักสายกระเป๋าทรงกลมนะคะ ใช้ไหมตาปลาคาร์ฟเป็นเชือกร่มนะคะ แล้วก็เข็ม สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ นี่มันจะทำให้เราถักแน่น แน่นขึ้น เพราะว่ามันเล็ก ถ้าเราถักเข็มเบอร์ใหญ่ สายมันจะหลวม อันนี้เป็นเบอร์ ห้าจุดศูนย์ ถ้าถักอันนี้มันจะออกหลวมๆหน่อย คุณป้าก็เลยมาเลือกใช้เข็มเบอร์ สี่จุดศูนย์ นะคะ แล้วก็เชือกร่ม หนึ่งจุดแปด มิล เรามาเริ่มถักกันเลยจ้า แต่ละคนคล้องไหมไม่เหมือนกันนะ คล้องแบบไหนก็ได้หมดจ้ะ ตรงปลายไหมเราจะเหลือไว้ยาวๆนะคะ เพราะว่าเราเอาไว้เย็บติดกับตัวกระเป๋า อันดับแรกเลยถักโซ่ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโซ่ แล้วก็ถักอีกหนึ่งโซ่ แทงเข็มลงไปตรงโซ่ที่ห้าเป็นหลักแรก ถัก X ธรรมดาเลยจะให้ครบห้าหลัก คลิปนี้จะสอนละเอียดนะคะ ใครที่ดูไม่ทันหรือทำตามไม่ทันก็หยุดคลิปไว้แล้วค่อยกดดูใหม่นะคะ เราถัก X ไปครบห้าหลักแล้วเราก็จะพลิกกลับนะคะ อันนี้คือปลายไหมที่เราเหลือไว้ ยาวประมาณนี้ แล้วก็พลิกกลับถักแถวที่สอง ถักแบบนี้ให้ได้สี่แถวหลักที่ห้าแล้วก็จะพลิกกลับ พลิกกลับเราจะถักหนึ่งโซ่ขึ้นไปนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักแรก สามแถวแล้ว อันนี้แถวที่สี่นะคะ ถัก X เหมือนเดิมเราถักครบสี่แถวแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นลาย X แบบเหมือนตัวลายกระเป๋าที่คุณป้าถักมาก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้เรา แทงเข็มลงไปตรงหลักแรก เกี่ยวไหมขึ้นมา คล้องไหมปลดหนึ่งห่วง แล้วก็ปลดสองห่วง แทงเข็มลงไปคล้องไหมขึ้นมา ปลดหนึ่งห่วง ปลดสองห่วง ทำอย่างนี้จนครบห้าหลักนะคะ ใครทำตามไม่ทันก็สามารถรีดูใหม่ได้นะคะ อันนี้คือแถวที่ห้านะคะ อันนี้เราจะถักเป็นวงกลม เราจะมาจบแถวที่หลักที่หนึ่ง ก็คือแทงเข็มลงไป คล้องไหมขึ้นมา แล้วก็ลอดห่วง แล้วก็ถักหนึ่งโซ่ แล้วก็แทงเข็มลงไปตรงหลักแรกเหมือนเดิม ปลดหนึ่งห่วง ปลดสองห่วง ถักแบบนี้จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ตัวที่แบนๆเนี่ยคือเราเอาไว้เย็บติดกับกระเป๋า ถ้าเราถักยาวๆเราจะได้ลายแบบนี้ ลายเดียวกันกับตัวกระเป๋าเป๊ะเลย ถักไม่ยากนะคะ มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ คุณป้ายังไม่เก่งในเรื่องการทำคลิป อาจจะถ่ายทำไม่ชัดเจนหรือพูดไม่ชัดเจนก็คอมเมนต์ติชมมาได้นะคะ แต่การถักของคุณป้านี่ถักมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ทั้งถักเสื้อ ถักตุ๊กตา ถักผ้าพันคอ ถักกระเป๋า ถักทุกอย่างเลยจ้ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณป้าด้วย ฝากกดติดตามช่องคุณป้าให้ได้ครบ หนึ่งพัน ด้วยจ้า ยังมีผู้ติดตามน้อยมาก ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้
바보야 오늘은 안 된다고 말하지 마. 어느 만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心给解锁？思念已不起后果，我只能暗中摸索。别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you，让爱在梦。